สวัสดีครับวันนี้วันที่4อะไรวะ4 กุมภาพันธ์ 2568 ที่นี่จังหวัดสระบุรีนะครับเมื่อวานเราอยู่ที่จังหวัดลพบุรี วันนี้พามาดูระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆที่เจ้าของบ้านทำเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ้างช่าง นะเดี๋ยวพาไปดูระบบบ้านๆกัน พาพี่นำนะครับ
อย่างนี้
ระบบบ้านๆแต่ว่าใช้งานได้ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ นี่โอ้ อันนี้10 กิโลวัตต์เองมาแปลง
12
12โอ้โหดูนี่ดูนี่ ถอดไปขายมั้งช่างกิโลน่าจะหลายกิโลอยู่อะ <laughs> อันนี้เป็นไทยประกอบ โดยการที่หม้อแปลงเทอรอยด์นี่เขาจะเอาเห็นไหมว่าไปเข้าบอร์ดแปลงไฟออกมาเป็น220 โวลต์ ที่เรียกว่าระบบ low volt นั่นเอง อันนี้ไทยประกอบนะ ก็คือบอร์ดตัวนี้ 12K มันก็จะขับผ่านหม้อแปลงเทอรอยด์มา อันนี้พี่สั่งประกอบมาใช่ไหมเนี่ย
ครับผมสั่งประกอบมา
ดูสายดูสาย นี่มานี่ อ่ะก็ใช้งานได้อยู่ อันนี้ก็คือใช้พวกตู้เชื่อมงานช่างที่ใช้อยู่ ส่วน MPPT ก็ขนาด 60 แอมป์ตัวนี้โวลต์โชว์อยู่ที่ 125 โวลต์ ผลิตมาได้ที่ 1,400 1,443 วัตต์ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นกรีนพัท ผลิตไฟมาได้อยู่ที่ 2,600 ตัวนี้ต่อกี่แผงพี่
9แผงอนุกรมลวด
ครับ อนุกรมลวดแผงกี่วัตต์พี่
550 วัตต์
550 วัตต์9แผง มาดูที่โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่384 โวลต์นะนี่นะ เอาไว้เป็นข้อมูลด้วยนะ550 วัตต์9แผง ซึ่งตัวนี้ max อยู่ที่ 500 โวลต์ จริงๆต่อแล้วไม่ควรเกิน 450 โวลต์ ตอนนี้ 384 โวลต์ โวลต์การชาร์จมันก็จะ drop ลงมานิดนึง แต่ถ้าโวลต์ลอยน่าจะอยู่ประมาณ 400 โวลต์ถือว่าโอเคเลย รู้สึกว่าพี่เขาจะใช้ชาร์จอย่างเดียวมั้ง
อาจารย์
ใช้ประสิทธิภาพคุ้มมากเลยอินเวอร์เตอร์ไม่ใช้ ใช้การชาร์จอย่างเดียว อันนี้กี่แผงพี่
อันนั้น12แผง300วัตต์มือสอง
อ๋อ300 วัตต์มือสองพี่ต่อกี่ string นะ
3 สตริง
3 string 3 string อนุกรม 4 4เอ้ย
4 3 3อนุกรม4
4อนุกรม4แล้วก็3 string
ครับ
3 string ก็มานี่เลยโวลต์อยู่ที่123 โวลต์ ส่วนอันนี้ก็เป็น ATS มาดูนะการจ่ายไฟตอนนี้อยู่ที่ 1,000 เอา2,000 ไปแล้ว แสดงว่างานเชื่อม 2,500 1,800 เชื่อม ไม่เชื่อมกับไฟเบอร์อะ เพราะว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่ 92% วิ่งขึ้นวิ่งลงนะเพราะว่ามีการใช้เกิดขึ้น อยู่ที่ 39 องศา นี่ 55.6 โวลต์แบตเตอรี่ก็เกือบ 100% ไปแล้ว แล้วแบตอยู่ตรงไหนมาดูกัน
แบต
เอ๊ะ นี่รุ่นอลังการงานสร้างนะเพราะว่าหา BMS ไม่เจอ ก็จะเจอแต่ Active Balance
รุ่นนี้ไม่มี BMS
ไม่มี BMS นะครับ ของแท้แน่นอนอันนี้ก็ทำเองนะ แล้วชั้นก็ทำเองมั้งเนี่ย
ขี้เหร่หน่อยขี้เหร่หน่อย
เห็นไหม เอาใช้งานได้พอของเราไม่เหมือนใครไง
ดูในรูปอะเขาต่อสวยๆดูเจ้าของต่อเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นตีนวดเลยก็อยู่ที่20ประมาณ20กิโลวัตต์ได้มั้ง ประมาณ20กิโลวัตต์
400 กว่าแอมป์อะ
ครับ20กิโลวัตต์ที่เทียบกันในฟ้าคือ20หน่วยแต่ถ้าเราใช้ดีๆแล้วก็ใช้สัก16หน่วยแล้วก็เหลือติดแบต4หน่วยอันนี้แบตก็จะอยู่ได้ทนทานแล้ววิธีการใช้ก็คือ ระบบ48โวลต์ตั้งเต็มอยู่ที่56โวลต์ต่ำตัดอยู่ที่48โวลต์ ก็จะใช้แบตอยู่ในระยะของ 65% ที่เรียกว่ารอบการชาร์จ 3,000 วัตต์ใช่ไหมไอ้3,000 รอบวงจรชีวิต แต่ถ้าเราใช้ไม่หมดชาร์จไม่เต็มบ่อยๆมันก็จะทบรอบให้เป็นพรุ่งนี้มันกลายเป็นว่าจาก 3,000 รอบอาจจะเป็น 6,000 รอบได้ วิธีการใช้นะอันนี้ของจริงนะครับ อันนี้น่าจะใช้มาเกินปีแล้วมั้ง ถึงเกินไหม
เกิน เกินครับ
เกินปีแล้วด้วย
แต่แบตนี่เพิ่งไปเอาบ้านพี่มา
ครับเกินปีแล้วนะครับ
สายต้องเปลี่ยน
สายต้องเปลี่ยนเพราะว่า
ดูสายดิ
เขาบอกว่า มันเล็กไปนะมันเล็กไปอันนี้คือชาร์จลงแบต แล้วก็ดึงจากแบตก็คือ ไปปล่อยเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนู้นที่จะใช้งานเชื่อมงานเหล็ก ก็สรุปแล้ว ชาร์จเจอร์บลักกักหนึ่งตัว <laughs> บลักกักก็คือ100
ใช้คุ้ม
แอมป์นะ <laughs> การชาร์จเจอร์60 แอมป์หนึ่งตัวตัวแปลงไฟคือเป็นตัวนู้นเลยเพราะว่าเป็นงานช่าง งานช่างก็จะเหมาะเกี่ยวกับหม้อแปลงโซลาร์คือมันสามารถทนแรงกระชากได้ดีอย่างเช่นประเภทตู้เชื่อมไฟเบอร์อะไรที่เป็นมอเตอร์ก็จะเหมาะ อันนี้คือแบบไทยประกอบ เดี๋ยวจะมีพาไปดูอีกหลังหนึ่ง ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกันอันนั้นจากที่ค่าไฟเมื่อก่อนเท่าไหร่นะพี่
โอ้เกือบหมื่นนะ
ค่าไฟเกือบหมื่นปัจจุบันเหลือเท่าไหร่
26 บาท
26 บาทป๊าด <laughs> เดี๋ยว
อันนี้ก็เริ่ม26แล้ว
เริ่มแล้ว26แล้วเดี๋ยวต้องพาไปดูของจริงนะครับ โอเคแค่นี้ก่อน เรามาดูโรงงานไฟฟ้าขนาดย่อมนะครับผมมาดู MPPT 1 2 3 โอ้โห อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็น่าจะเป็น12กิโลวัตต์เหมือนกันแบบหม้อแปลงไทรอยด์ โอ้ยไอ ชาร์จเจอร์ 3 แล้วนะ 4 5 นะครับ 5 ตัวเลย ตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงโทรอยเหมือนกันแสดงว่าบ้านนี้เน้นหม้อแปลงโทรอย ส่วนแบตก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปหา BMF อยู่ตรงไหน น่าจะ แอบเข้าป่าไปแล้ว นี่นะครับแบตเตอรี่ใครประกอบไม่รู้ ไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็มาตรงนี้อีกนะเนี่ย โอ้โห
ให้เขา
นี่ระบบบ้านๆจะใช้งานได้จริงนะครับ
ให้เขาดูเลยผลของการใช้ชาร์จเจอร์ราคาถูกอะ ฟ้องซะแล้ว
นั่นไงชาร์จเจอร์ราคาถูกนี่ไง อุ้ย นี่ มีเป่งๆบ้างนะครับนี่คือมันคุมไม่อยู่แล้วมันไหล ก็จะเป่งแบบนี้แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นี่ก็ รัดไว้ก่อนเอาแบบบ้านๆนะ รู้จักการขันเขาเรียกอะไรนะขันชนก ขันชนะนะ <laughs> เห็นไหม สุดยอดไหม นี่โวลต์ไหล ก็จะเป็นแบบนี้คือใช้ชาร์จเจอร์ให้มีประสิทธิภาพก็ลองดูตามเนี่ยละตามยี่ห้อไหนก็เลือกเอานะครับที่ก็ใช้อยู่ นี่คือใช้งานจริงๆเดี๋ยวจะบอกว่ามาโฆษณาให้เขาหรือเปล่าขนาดใส่เสื้อยังเป็นเสื้ออันนี้เลยอยู่นะ <laughs> แต่ถ้ายี่ห้อดีสุดก็ชาร์จเจอร์ตัวนี้คุมอยู่แน่นอน เป้งเลย เป้งเนี่ยคือไม่มีไหล เบรกกระทันหันเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค เอาแล้วบอกแล้วอย่าให้ผมไปบ้านใครผมรื้อนะ <laughs> ผมรื้อแหลกเลยนะ ดูนะครับถ้าให้ผมไปบ้านใครนะครับเรื่องโซลาร์เซลล์ผมรื้อเลยนะ รื้อจนใช้งานไม่ได้เลยแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายนะเพราะว่าเขาใช้โหลดเยอะอยู่ อันนี้เป็นเบอร์35 <coughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์50ไปแทน ก็รื้อทีละขั้นตอนเวลารื้อก็ต้องปิดระบบทั้งหมดก่อนนะครับ เรื่องชาร์จเจอร์เบรกเกอร์ให้เสร็จเรียบร้อยเวลาที่เราจะทำการซ่อมแซมต้องปิดระบบทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเราไปรื้อให้แหลกไป ทำการเปลี่ยนเรียบร้อย เบอร์ฟาดหัวหมาแตก <laughs> ก็คือเบอร์50นะครับเป็นสายซิลิโคนทนความร้อน ได้สูงกว่าสายแบตทั่วไปอันนี้แล้วแต่ความเข้าใจนะครับแต่ว่าผมใช้สายประเภทพวกนี้มาก็ไม่เคยมีปัญหา นี่พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงเลยนะครับโดยที่ไม่ใช้การไฟฟ้าค่าไฟก็อยู่ที่26 บาทเมื่อก่อนค่าไฟเป็นหมื่นนะอันนี้คือระบบการติดตั้งเอง ทุกอย่างทำเองหมดครับ เพราะว่า มีให้ทำ <laughs> อันนี้ ระบบ ATS สลับไฟฟ้านี่เขาเดินเองหมดเลยนี่คือมือช่าง จบข่าวเรื่องแบตไม่ต้องนับนะว่ากี่ลูกอะ พลังงานเหลือเฟือ เวลาขันคู่แบตนะครับ ต้องขันแค่ตึงมือนะห้ามไปอัดแรงนะครับมันสปอร์ตมามันหลุดได้นะถ้าหลุดได้เรื่องใหญ่เลยนะคุณต้องส่งไป ทำการสปอร์ตอีก อันนี้ข้อควรระวัง ความแน่นอะต้องออกแรงนะ อึ๊บ เฮ้ย อย่า เห็นไหม แน่นแน่นอนไม่มีหลุด ถ้าไม่มีคือหลุดไง